สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงสถิตินะผลตอบแทนของตัว Bitcoin ในอดีตที่ผ่านมากันหน่อยนะครับแล้วก็ดูเทียบกับ cycle นี้กันหน่อยนะว่า cycle นี้นั้นเนี่ยมีแนวโน้มจะไปที่เท่าไหร่นะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับตัว Bitcoin เองตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยราคาก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี อยู่นะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin นะครับถ้าเกิดเราจะ ไล่ดูมาตั้งแต่ผลตอบแทนของตัว Bitcoin นะครับที่ให้ผลตอบแทน ในแต่ละ cycle นะครับถ้าจะดู cycle นี้นั้นเนี่ยก็คือเส้นสี เส้นสีม่วงตรงนี้นะครับตรงนี้นั้นเนี่ยวัดจากจุด ต่ำสุดนะครับจากจุดต่ำสุดไปหาจุดสูงสุดนะครับซึ่ง ใน cycle ปัจจุบันนั้นเนี่ยก็คือจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยของเราเคยเกิดขึ้นใน cycle นี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะประมาณช่วงพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับช่วงที่ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มตอนนั้นนะก็ Bitcoin ก็ทำจุดต่ำสุดนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับส่วน cycle ต่างๆเนี่ยก็เป็น timing ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ concept นะของ มุมมองตรงนี้เนี่ยก็คือมองให้เห็นนะว่า ในแต่ละ cycle นั้นเนี่ยถ้าว่าจากจุดต่ำสุดไปหาจุดสูงสุดนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะถ้าผมจะเอา cycle แรกออกไปนะเพื่อที่จะให้เทียบกับ cycle ที่เป็นปัจจุบันที่สุดให้เห็นกันนะ cycle แรกแล้วก็ cycle ที่สองนะครับ cycle ปัจจุบันนั้นเนี่ยก็คือเส้นสี ม่วงนะเส้นสี เส้นสีม่วงนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นถ้าเกิดเราดู zoom in เข้าไปหน่อยเนี่ยปัจจุบันผลตอบแทนนะของ cycle ปัจจุบันนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก สี่จุดสามสี่ เท่านะของจุดต่ำสุดนะครับที่เคยทำไว้ในช่วง ปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งถ้าดูเทียบ กับในเส้นสีส้มกับเส้นสีเขียวนะก็คือใน cycle ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะดูจากจุดต่ำสุดนี้นะไปหาจุดสูงสุดนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับ cycle สอง cycle ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่ายังมีโอกาสที่จะวิ่งต่อขึ้นไปได้อยู่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตเห็นนะครับในช่วงสาม cycle ที่ผ่านมาสาม cycle นี้เนี่ยโดยเฉพาะ cycle ตรงปี สองพันสิบเก้า นะ แล้วก็ cycle ปี สองพันสิบหก นะครับเส้นสีเขียวกับเส้นสีส้มมันเนี่ยก่อนที่ Bitcoin จะวิ่งขึ้นไปนะครับอย่างเห็นได้ชัดเจนแล้วเนี่ยใช้เวลาเรียกว่ามีความน่าเบื่อตรงนี้อยู่ค่อนข้างนานนะก็คือประมาณช่วงนี้นะครับ ประมาณช่วงวันที่ สาม ร้อยสามสิบเก้า นะจนถึงประมาณสัก สาม เอ่อ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะก็ประมาณสามร้อยกว่าวันเลยนะที่ Bitcoin ดูจะ sideway ดูน่าเบื่อน่าเบื่อแบบนี้นะ โดยตามข้อมูลทางสถิติเนี่ย Bitcoin จะวิ่งขึ้นไปนะจากจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปในช่วงประมาณวันที่เจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะครับตอนนี้เนี่ย cycle นี้เราอยู่ที่ระดับประมาณ เอ่อวันที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับวัดจากจุดต่ำสุดนะ ดังนั้นถ้าเกิดนับตรงนี้เนี่ยก็เหลืออีกเวลาก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก เอ่อ ร้อยกว่าวันนะนะประมาณสักร้อยกว่าวันหรือถ้าวัดเป็นเดือนก็ประมาณสักสามถึงสี่เดือนนะครับ อ้างอิงตามสถิติถึงจะมีการวิ่งขึ้นไปให้เห็นแบบนี้นะนั่นก็คือมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะถ้าวัดจากจุดต่ำสุดนะไปจนถึงจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูอีกมองอีกมุมมองหนึ่งนะก็คือวัดจากจุดสูงสุดของอีก cycle นะมามาหาอีก cycle นะผมจะเอา cycle แรกออกไปนะก็คือจะดู ในช่วงเส้นสีเขียวเนี่ยก็คือ cycle ปัจจุบันนะก็คือจุดสูงสุดที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นั่นเนี่ยก็คืออยู่ในช่วง ปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือประมาณปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็คือประมาณช่วงนี้นะก็คือจุดจากจุดสูงสุดนี้นะครับวัดมาถึงปัจจุบันนี้นะก็คือเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นนะเทียบกับ cycle ก่อนหน้านี้นั่นเนี่ย ตัว Bitcoin นะตอนนี้เองนั้นเนี่ยทำผลงานได้อยู่ในจุดนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นี้นั่นเนี่ยอยู่แทบจะอยู่ในจุด all time high เดิมนะที่เคยทำไว้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะซึ่งถ้าเทียบกับสอง cycle ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะทำผลงานนะได้ค่อนข้างที่จะดีนะกว่า ในช่วงสอง cycle ที่ผ่านมาด้วยนะ จริงๆในช่วงระยะเวลาเดียวกันนี้ในช่วง สอง cycle ที่ผ่านมาในปี สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ นั้นเนี่ย จุดที่เราอยู่ตอนนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันสิบหก ก็เนี่ย เรียกว่ายังต่ำนะกว่า all time high ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในปี สองพันสิบ ในปี สองพัน สิบหก ก็เนี่ยจุดที่อยู่ตอนนี้เนี่ยต่ำกว่า all time high ประมาณสัก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนในปี สองพันยี่สิบ จุดที่อยู่ณวันนี้เนี่ยต่ำต่ำกว่า all time high ประมาณสัก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้นะครับ cycle นี้เราอยู่ในจุดแทบจะเป็นแทบจะอยู่ในจุดเดียวกันกับ all time high เดิมที่เคยทำไว้ในช่วง ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือช่วงนี้เลยนะครับจุดที่เราอยู่ตอนนี้นะประมาณสัก เจ็ดหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับนั่นก็คือข้อมูลสถิตินะอีกข้อมูลหนึ่งนะที่ผมจะชอบดูมากเลยก็คือตัวผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin นะครับหลังที่ Bitcoin หลังจากที่ Bitcoin halving แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราดู ตรงนี้นะ Bitcoin after halving นะครับ อาร์ โอ ไอ โอเค ก็คือช่วง cycle ตรงนี้นะผมจะเปรียบเทียบกับสอง cycle ล่าสุดนะครับให้ดูเป็นปัจจุบันที่สุดนะ ซึ่งถ้าเกิดเราดูตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า หลังจากที่ Bitcoin halving นั้นเนี่ย ก็คือเส้นสีเขียวนะครับที่เราเพิ่งผ่านมาประมาณสัก สี่สิบ กว่าวันนะหลังจาก halving นั้นเนี่ย ถ้าจะดูนะครับค่าเฉลี่ยผลตอบแทนของตัว Bitcoin ครั้งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะ ทำเริ่มจะทำผลงานนะได้ดีกว่าช่วงปี halving ในปี สองพันยี่สิบ แล้วนะเส้นสีเขียวเริ่มที่จะวิ่งตัด ทำ อาร์ โอ ไอ นะครับ ได้ดีนะกว่าในปี สองพันยี่สิบ แล้วนะแล้วก็ทำผลงานได้ดีกว่าในช่วงปี halving ปี สองพันสิบหก ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าดูข้อมูลตามสถิติตรงนี้นั่นเนี่ย ในช่วง ถ้าเทียบนะกับในปี สองพันยี่สิบ ถ้าวัดนะครับ เดือน November นะ เป็นจุดที่เป็นจุดสูงสุดนั้นเนี่ย ในช่วงนั้นนะเนี่ย Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะครับเจ็ดเท่านะหลังจาก halving นะก็คือช่วง cycle ปี สองพันยี่สิบ นะครับก็คือประมาณ ช่วงประมาณช่วงนี้นะตอนนั้นเนี่ย halving ประมาณสัก เดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักพฤษภาคมนะ แล้วก็ถ้าวัดขึ้นไปเนี่ยก็ประมาณสัก เจ็ดเท่านะครับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือ cycle เส้นสีส้มตรงนี้นะประมาณสักเจ็ดเท่านะครับจากจุด ที่ Bitcoin halving เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเรา นับเดือน April นะเป็นจุดสูงสุดนั้นเนี่ย ก็คือจุด ประมาณช่วงนี้นะ Bitcoin นั่นเนี่ยทำจุดสูงสุดไปประมาณสักเกือบหกเท่านะครับ ประมาณเส้นสีส้มตรงนี้นะประมาณสัก ประมาณสักหกเท่านะครับ เกือบจะเจ็ดเท่าเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ cycle ปีสองพัน สองพัน ยี่สิบนะส่วนในปีสองพันสิบหกนั้นเนี่ยที่มีการ halving สังเกตเห็น ว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ สามสิบเท่าเลยนะจากจุดที่ halving ผมคิดว่า cycle นี้ไม่น่าจะ ไม่น่าจะไปถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ใน long term นะเกินสิบปีขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็ก็ได้นะครับ นั่นก็คือข้อมูลนะถ้าเกิดจะดูข้อมูลอื่นๆนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับจากจุดสูงสุดหนึ่งมาหาอีกจุดสูงสุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันนะซึ่งถ้าเกิดผมจะลองเทียบ cycle ปัจจุบันนั้นเนี่ยเทียบกับ cycle ล่าสุดนะครับแล้วก็วัดช่วงเดือน เมษายนนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยเป็นจุดสูงสุดนะ ก็คือช่วงเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ สังเกตเห็นนะว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายนนั้นเนี่ยจากจุดสูงสุดหนึ่งนะมาหาอีกจุดสูงสุดนั้นเนี่ย อีกจุดสูงสุดหนึ่งนั้นเนี่ย Bitcoin ทำผลงานได้จากจุดสูงสุดเดิมประมาณสักสามเท่านะครับคือถ้าเกิดจะวัด ก็คือจากจุดนี้นะประมาณสัก สองหมื่น นะครับ จุดนี้นะมาถึงอีก มาถึงมาหาอีกจุดสูงสุดหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเดือน ในช่วงเดือน เมษายนเนี่ยประมาณสักเกือบจะสามเท่านะนี่ขึ้นอยู่กับแต่ละ exchange เหมือนกันนะแต่ว่า ตรงนี้เนี่ย trading view ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยของทุก exchange นะประมาณสักสองจุดกว่าเท่านะครับแต่ว่าในเว็บไซต์นี้เนี่ยไม่แน่ใจไปดึงดึงมาจาก exchange ไหนนะแต่ก็ประมาณสักเกือบจะ สามเท่านะครับ ส่วน cycle ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยก็คือจากจุด peak หนึ่งนะมาหาอีกจุด peak อีกอีกจุด peak หนึ่งนั้นเนี่ยก็คือ ตรงนี้นะมาถึงตรงนี้ประมาณสัก เกือบสิบห้าเท่านะ ถ้าเกิดเราจะเอาอีก cycle หนึ่งมานะครับก็คือประมาณสักตรงนี้นะ เจ็ดถึงสิบห้าเท่านะครับขึ้นอยู่กับว่าไปดึงข้อมูลจาก Exchange ไหนมานะแต่ว่า โดยภาพใหญ่ๆเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเห็นนะครับดังนั้นถ้า cycle นี้นะทำซ้ำเหมือนกับ cycle ก่อนหน้านี้ก็คือปี สองพันยี่สิบเนี่ยก็อาจจะ เป็นจุด peak เนี่ยของ cycle เนี่ยอาจจะทำผลงานได้ประมาณสักสามเท่าก็เป็นได้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆดูนะครับกับสถิตินะของตัว Bitcoin นะครับ ส่วนภาพใหญ่เนี่ย เอ่อเฟดเองนะก็ยัง ตลาดเองก็ยังมองว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยนะประมาณช่วงเดือนเก้านะครับ ซึ่ง มีเอาถ้าเกิดเราดูข้อมูลนะตัว Job Opening นะครับ งานที่เปิดใหม่ต่ออัตราการว่างงานนะก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก หนึ่งจุดสองสี่ อยู่ตอนนี้นะตอนนี้นะถ้าจับหารกันนะพูดง่ายๆก็คือว่ามีจำนวนงานอยู่จำนวน หนึ่งจุดสองสี่ ตำแหน่งต่อคนตกงาน หนึ่งคนนะครับก็คือเส้นสี เส้นสีเหลืองตรงนี้นะซึ่งค่าตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในจุดเดียวกันกับก่อนที่จะเกิด โควิดในช่วงปี สองพันยี่สิบ เลยนะ ก็คือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะส่วนเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ก็คือตัวดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเฟดดูข้อมูลตรงนี้เนี่ย ก็ต้องมาลุ้นกันตอนนี้ตลาดก็ยังมองว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยเดือนเก้าอยู่นะครับถ้าปล่อยไปแบบนี้ตามข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีคนตกงานเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะเมื่อวานเองก็ยังมีตัว Bitcoin ไหลเข้าตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ ที่สหรัฐอเมริกาเป็นบวกอยู่นะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บี ที ซี นะครับ ก็มีทาง Eric นะนักวิเคราะห์ของ Bloomberg นั้นเนี่ยมีการ วัดนะในเรื่องของ year to date inflow นะที่ไหลเข้าแต่ละ อี ที เอฟ นะครับ BlackRock เป็นอันดับสองนะก็มีตัว Bitcoin นั้นเนี่ยช่วยให้มี inflow ไหลเข้า อี ที เอฟ ที่อยู่ในที่จัดการโดย BlackRock ก็เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มี Fidelity นะครับส่วน Vanguard เองเนี่ยยังไม่ได้มีตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะเป็นหนึ่งอีกเป็นหนึ่งอีกสถาบันการเงินนะครับที่ค่อนข้างใหญ่นะครับก็ต้องลุ้นกันว่าอนาคตนะว่า Vanguard เองเนี่ยจะ ขออนุมัติตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ อย่างที่ BlackRock หรือ Fidelity ทำหรือเปล่านะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ สมัครสนับสนุนช่องด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะ สมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ